โอ้ มีหนูเข้ามาอยู่นะครับนี่ มีฮอยกัดลวดอยู่นี่ ฮอยกัดบ่วงอยู่ ผมสิให้เบิ่งทางนะครับพี่น้องนี่ ทางที่ผมดักมันกัด หายากยากครับ เปิดหาเอา ค่อยเปิดหาเอา นี่ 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 หลังนี่ หลังนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ลักล้ม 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 ฮือ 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย ยาวจัดหลาดเลย เกือบศอกหนึ่งนะครับ นะ อื้อหือ มันก็เป็นตาหนูหลายอยู่ดอก หกปานนี่ หมายนี่เป็นหมายที่เขาเจ้าบอกมานะครับ หนูหลายคักเพิ่นว่า มาดักบ่วงไว้ 3 คืน 4 คืน บ่ได้จักโต สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ หนาวครับเช้านี่ 14 องศานะครับ พาพี่น้องออกเลาะยามบ่วงดักหนูคือเก่าครับมื้อนี้ มาซ้ำหมายเพิ่นนะครับ เพิ่นมาดักไว้ว่าบ่ทันได้หนูจักโตครับหมายนี้ หนูหลายคักเพิ่นว่า หาทางหนูจนเมื่อยครับ ใจจนออกจนว่าสิเซาดัก เบิ่งครับ ผมสิให้เบิ่งนะ หนูมันไปอยู่ใต้หญ้าพี้แหมครับ มันเป็นผืนหญ้าหวายเต็มทั่วไฮ่นาเลย แล้วก็หนูมันเที่ยวอยู่ข้างใต้พุ้นครับ มันหาทางยาก ก็เลาะแหละครับ ย่างจนค่ำแล้วเมื่อวานย่างดักนำไฮ่นา เปิดหาเบิ่งไปนำครับ ไปครับผม มาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิได้หิ้วหางบ่มื้อนี้ เทิงนี่มันบ่ขึ้นมาอยู่เลย เทิงป่าหญ้าคานี่ แล้วขุยมันเห็นอยู่ เทิงนี่บ่มีทางหนูเลย จะมีอยู่ตามไฮ่นาอย่างเดียวเลยนี่ นำป่าหญ้า นำใต้ป่าหญ้านะครับ ฮอยตุ๋ยเก่าเพิ่น บ่วงเฮาหลังหนึ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใดหมายผีบอก สิได้ถือหางบ่ หกก็หกโพด ฮือ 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 ลักบ่วงล้ม นี่ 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 หลังนี่ หลังนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ลักล้ม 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 ฮือ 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ โอ้ หลังที่สอง โดนเลย เอา ถือว่าแก้มือให้เพิ่นสำเร็จแล้วนะครับ อู้ บักเฒ่าใหญ่ครับพี่น้อง โตเป็นกิโล คุ้มค่าอยู่ครับ คุ้มค่าอยู่ หาทางจนเมื่อยเนาะ เมื่อวานนี้เปิดหญ้าหา ดักบ่วงจนค่ำจนมืด ใส่กิโลครับพี่น้อง ใส่กิโล บ่วงลวดสองเส้นเอาอยู่นะครับ เอาอยู่รุ่นนี้ บ่ต้องย้านขาดครับ เจอลวดเบอร์ 20 เข้าไป เอ้า คือเอาออกยากเลย สูตรผมนี่ล็อกอย่างเดียวเลยครับ บ่วงบ่มีลวดกลับคืน อู้ แน่นแฮง เอาบ่วงออกบ่ได้บาดนี้ เอา เรียบร้อยครับ บ่วงกัดหลัก <laughs> ขาดเคิ่งเลย แต่ว่าลวดบ่ขาด อู้ ไซส์กิโลครับพี่น้อง ยาวจาดลาด เกือบศอกหนึ่งพุ้นนะตัวนี้หนู ป๊าด <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง ตัวหนู เกือบศอกครับ เกือบศอก หมายผีบอกนะครับ หมายนี่ <laughs> ฮกเป็นฮก ดักจนเมื่อย ดักจนใจออก ครับ บ่วงผมดักไว้เต็มไฮ่นาหนึ่ง เอาครับ หางแรกของมื้อนะครับ หายากแล้วเด้อไซส์นี่ทางบ้าน ส่วนหลายจะเหลือแต่รุ่นเฒ่าๆ ครับ รุ่นกำลังสิเป็นบ่าว ไปครับผม เลาะกู้นะ ลงไปทางพุ้นเนาะ ครับ บ่วง โอ้ หลังนี่ หลักบ่วงบ่ติงเลย โอ้ มีหนูเข้ามาอยู่นะครับนี่ มีฮอยกัดลวดอยู่นี่ ฮอยกัดบ่วงอยู่ ผมสิให้เบิ่งทางนะครับพี่น้องนี่ ทางที่ผมดักมันกัด หายากยากครับ เปิดหาเอา คอยเปิดหาเอา ครับ แสดงว่าเพิ่นเที่ยวทางนี้อยู่เมื่อคืนนี่ หลายแฮงทางสวนกันไปมาอยู่ ครับ หลังหนึ่ง หลังนี้บ่ผ่านนะครับ แต่ว่าหลังบางหันนี่มีฮอยอยู่ ไม้แบบนี้กับดักเหล็กเนาะ กับเกือกม้า เหมาะที่สุดครับพี่น้อง ทางนี้ก็บ่ผ่านเลย มันเดาใจยากครับ จักหนูสิไปทางใด ครับ หลังหนึ่ง หุ้ย หลังนี้มีฮอยพาดอยู่ ฮอยย่ำบ่วงไปเลย ย่ำบ่วงไปเลย เดี๋ยวมันก็พาดครับ เห็นผู้บ่ฮู้ บ่เห็น บ่เปิดเบิ่งนี่บ่ฮู้เด้ครับ ว่ามีหนูนี่ เบิ่งครับ มันกัดหญ้า โอ้ย กัดไปเมื่อคืนนี่ หญ้ายังเขียวจนหวนอยู่ เอา ฮอยหมุนบ่วงไปอยู่ ครับผม กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ กู้บ่วงดักหนู เช้านี้กะกู้แล้วนะครับ ทางหนูน่ะหลายอยู่ครับ แต่ว่ากะเบิ่งยากหายากนะครับ เพราะว่าผืนหญ้ามันคุ้มไว้นะครับ แล้วก็หนูมันเที่ยวอยู่ใต้ผืนหญ้าครับ หญ้าหวายเนี่ยแหละครับนี่ หญ้าหวายหญ้าไซ บาดมือคนก็ไวๆครับ <laughs> ดักจนเมื่อยครับ มื้อวานจนท้อ ผมว่าจะกู้บ่วงคืนนะครับ มันหกหลาย คอยพีหาไปนำป่าหญ้านะครับ หม่องใดคือทางหนูสิเที่ยวก็คอยพีเบิ่งครับ ผลงานเช้านี้นะครับ ถือว่าแก้มือให้เพิ่นสำเร็จ โอ้ โตใหญ่อีหลีครับ ไซส์นี้เริ่มหายากแล้วครับ ทางบ้าน เกือบศอกหนึ่งพุ้นล่ะ เห็นบ่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ เริ่มหายากครับ ไซส์นี้ทางบ้าน ไซส์บักใหญ่ๆแนวนี้นะครับ รอบหน้าผมว่าสิเอากับเกือกม้ามาลงเนาะ น่าจะได้ผลอยู่ครับ คอยเปิดว่างไปนำทางมันนะครับ หนูน่าจะมาตามกินเหยื่ออยู่ อีกจัก 2-3 มื้อก่อนนะครับ จั่งค่อยมาลง เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นก็เพิ่งกู้บ่วงออกครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ เพิ่นก็บอกผมมาลง เพิ่นดักไว้อยู่ 4-5 มื้อ บ่ถืกจักโตเพิ่นว่า บ่ถืกซื่อๆบ่ไคเพิ่นว่า ฮอดแต่บ่พานพร้อมว่าซั่น <laughs> จักหนูมันสิไปทางใดครับ มันเฮ็ดทางไว้หลายแฮง แล้วมันไปง่ายครับ มันเที่ยวง่าย มันเที่ยวอยู่ใต้ผืนหญ้าพุ้น มันก็กัดใหม่ไปเรื่อยแหละครับ เมื่อคืนนี่ก็เห็นฮอยกัดไปหลายทางอยู่ กัดไปใหม่ครับ กะจะได้แม่นเมือบ้านนะครับพี่น้อง แต้มเดียวโทนๆ โดดๆเลย โตงามๆครับ กะขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ